สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Nucha นะครับในวันนี้นะครับเราก็มาเจอกับคุณหมอปอนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการจัดฟันหลายๆคนที่ติดตามนุชามาหลายๆคนก็จะสังเกตใช่ไหมครับว่านุชาเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเรื่องฟันเกเกใช่ไหมครับคุณหมอที่เราตรวจกันเมื่อกี้นุชาก็มีปัญหาเนาะและทีนี้นุชาอยากรู้ว่าตอนนี้
ใช่ครับ อืม
คือคลินิก The Orange นะครับเขามีการจัดฟันแบบไหนบ้างแล้วก็แบบไหนเป็นที่นิยมบ้างครับให้คุณหมออธิบายนิดนึง
อืม ครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
ก็ตอนนี้การจัดฟันหลักๆนะครับก็จะมีการจัดฟันที่เป็นโลหะเนาะ
อ่า
ที่เราเคยเห็นวัยเด็กวัยรุ่นจัดกันนะครับผมแล้วก็จะมีการจัดฟันที่เป็นแบบใสซึ่งวันนี้ที่คุณนุชามาหาคุณหมอเนาะนะครับจะเป็นการจัดฟันแบบใสยี่ห้อ Invisalign นะครับ
อืม
ของประเทศอเมริกาเนาะ
ครับแล้วทีเนี้ยนุชาสงสัยว่าการจัดฟันปกติกับการจัดฟันใสคือมันมีข้อแตกต่างกันยังไงคือนุชาเคยเห็นเพื่อนๆเนาะหลายๆคนที่เป็นจัดฟันเหล็กก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นเหล็กๆเนาะอันเนี้ยมันจะมีข้อดียังไงหรือว่าข้อเสียยังไงแล้วก็จัดฟันใสอ่ะมีข้อดีอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม ก็อย่างที่คุณนุชามาปรึกษาคุณหมอนะครับคืออยากจัดฟันยังไงที่ไม่ให้คน
ครับ รู้ว่าจัด
รู้จักรู้ว่าเราจัดอยู่
ใช่ เพราะว่าการจัดฟันปกติอ่ะหลายๆคนจะสังเกตใช่ไหมครับว่ามันจะมีเหมือนเป็นเหล็ก
ใช
มันอาจจะมีเศษอาหารติดนั่นนู่นนี่ใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยมันก็จากการศึกษาพบว่าอนุชาไปศึกษาเองนะไม่อันนี้ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าคือเขาบอกว่ามันนานอันนี้ถูกต้องไหมครับ
่ อืม ใช่ครับก็คือการจัดฟันแบบใสเนี่ย คุณนุชาต้องการเห็นผลลัพธ์ในเวลาที่รวดเร็ว
อืม
แล้วก็ มาหาคุณหมอปุ๊บวันนี้อยากรู้เลยว่าสุดท้ายฟันจะเป็นยังไง
คือเดี๋ยวแทรกตัวอย่างเลยแล้วกันเราจะเห็นตัวอย่างใช่ไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงระหว่างก่อนกับหลังหลายๆคนสังเกตภาพใช่ไหมครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนว่า
ใช่ อืม
ก่อนเราอ่ะทำเป็นแบบนี้หลังจากที่เราจัดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันก็คือสามารถวัดผลได้ทันทีใช่ไหมครับ
ทันทีครับผม
แล้วก็ระยะเวลาในการจัดเนี่ยนานไหมครับ
ระยะเวลาในการจัดฟันแบบใสเนี่ย จะค่อนข้าง safe แล้วก็รวดเร็วที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับ
ประมาณกี่เดือนครับสำหรับเคสนุชาเอง
เคสของนุชาเนี่ยก็ประมาณ6-8เดือนก็เห็นผลแล้ว
โอ้คือ
ซึ่งปกติถ้าเป็นเคสจัดฟันโดยเกค่อนข้างเล็กน้อยประมาณเดือน2เดือนก็เห็นผลแล้วครับ
อ่า โหแสดงว่าการเปรียบเทียบระหว่างจัดฟันที่เป็นเหล็กอ่ะกับจัดฟันใสแสดงว่าจัดฟันใสเห็นผลได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำเพราะว่าจากที่เราดูตัวอย่างเมื่อกี้เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเรามีปัญหาอะไรก็คือสามารถคาดหวังผลได้ทันที
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่
แต่ที่เราตรวจฟันกันเมื่อกี้เราจะต้องถอนอะไรกันบ้างนะครับ
ก็ของคุณนุชาเนาะ
ครับ
ก็จะมีฟันที่เป็นฟันซี่ในสุด
อ่า
ด้านบนขวาก็คือเป็นฟันเขาเรียกว่าฟันคุดเนาะขึ้นได้บางส่วนแล้วก็เป็นฟันที่ไม่มีคู่สบเนาะคุณหมอแนะนำว่า
ครับ ครับ
ถ้าคุณนุชาอยากจะเอาออกก็สามารถเอาออกได้ครับ
อืมไม่เจ็บใช่ไหมครับ <laughs> ไม่เจ็บเหรอ
ครับผม
นิดนึงโอเค สำหรับใครที่สนใจการจัดฟันแบบปกตินะครับ หรือว่าการจัดฟันใสสามารถติดตามนะครับคลิปของนุชาได้เดี๋ยวนุชาจะถ่ายเป็นเรียลิตี้เลยว่าตั้งแต่ก่อนเริ่มที่เราจะตัดนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพไปเลยว่าเฮ้ยก่อนเนี่ยมันเป็นแบบนี้หลังจัดที่สมบูรณ์แบบแล้วเนี่ยมันเป็นแบบไหน หรือว่าใครที่สนใจอยากจะจัดฟันนะครับ สามารถมาติดต่อกับคุณหมอปอกันได้นะครับ หรือว่าติดต่อกันได้ที่เพจ The Orange Clinic ครับมีสาขาที่ไหนบ้างครับ
The Orange ครับ The Orange หลักๆก็จะมีที่บางแคนะครับ
บางแคนี้นุชาจัดที่นี่อยู่นะครับ
ใช่ นนทบุรีก็จะมีบางใหญ่
คุณหมอปอเข้าเองทุกที่ใช่ไหม
ได้ครับผม
หรือว่าท่านอื่นๆก็ได้นะครับ
ก็จะมีแถวราชพฤกษ์ท่าน้ำนนท์แล้วก็บางกรวยครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย